เดี๋ยวนี้หนุ่มอีสานกำลัง ทำการขุดหลุมเพื่อฝังฉัตร เจดีย์ อ่า บุญใหญ่ครับ บุญใหญ่บุญใหญ่เนาะบ่าวอีสานมันว่าหนุ่มอีสานเนาะ อ่าตอนนี้พ่อยังงานกำลังจับฉัตรไว้ทาหนุ่มอีสาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้หนุ่มอีสานอินดี้นะครับสิพา พี่น้องมาเบิ่ง ตู้เผาพิมพ์นะพี่น้องตู้เผาพิมพ์ครับ
เผาพิมพ์ พิมพ์เป็นพิมพ์ดิบบัดนี้เพิ่นสิเผาให้ พิมพ์นี่ให้กล้าให้มันแกงให้มันแข็ง ตัวนี้เป็นพิมพ์
ครับ
ตัวองค์ของพระประธาน
ครับ อืมครับนี่ก็คือเป็นพิมพ์ตัวองค์เนาะพี่น้องนี่ตัวสูงๆนี่ครับ
เนี่ย บัดนี้เตานี่เป็นพิมพ์พิมพ์ฐานแม่นบ่ทาง
เออครับเนี่ยเนี่ย
เออตัวนี้พิมพ์ฐาน
เออนี่พ่อใหญ่เป็นหูจักเนาะพี่น้องเนาะ
เออนี่ ถามกับทางเพิ่นตามตามที่พ่อใหญ่เคยเห็นมาเพิ่นพิมพ์เพิ่นเฮ็ดอยู่ระยอกระยองก็เฮ็ดลักษณะนี้ล่ะ
อ๋อ
อืมบ่แม่นเผาถิ่มเด้
เออพี่น้อง
สำรอกขี้เพิง
เผาให้มันแข็งแข็งมันแกงนี่สร้างเพิ่นถามสร้าง
ครับ นี่นี่คือสร้างเนาะครับสร้างนี่สร้าง
ไอ้สำรอกขี้เพิงออกครับ
ต่อโลดครับ
อ๋อครับครับ
เบิดแล้วก็คือ มื้อคือได้เทครับ
อืม
อ๋อพี่น้องเพิ่น
ต้มท้องนี่ต้มทั้งหากแม่นบ่สร้าง
ครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นเข้าใจจังซี่ว่าทองมันไหลไปทางไหนผู้ซอยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเผาโดนแล้วทองไหลไปทางไหนซั่นผมก็บ่ฮู้จักเด้อต้องถามถามสร้างบ่
ต้องว่าได้ อ๋อมือ ครับมือไอ้มือนะครับจังที่ได้เปิดเตา
อ๋อครับครับ
เปิดเตาล้อมท่วงแต่ว่าสิใช้ถ่านเนาะ
หลอมท้องเออ
อืมครับผมครับ
ครับ
ครับเอาเข้าใจจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่ได้เผาทองเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อืมเผาพิมพ์ให้แข็ง
เพิ่นเผาพิมพ์ให้แข็งแกร่งซื่อๆนี่คือมื้ออื่นจังสิแม่นต้มทองเนาะ
นั่นครับ
นั่นครับ
หน้าตักเท่าไหร่ก็ช่าง
เป็นว่าสองเมตรนะครับ
อืม
หน้าตักเอ่อหัวเข่าต่อหัวเข่านี่สองเมตร
อืม ครับ
แต่ว่าจังนิ้วหลังมันก็ติ
ครับ
ห้าห้าสิบเก้าปะ
ห้าสิบเก้าเมตรห้าสิบเก้านิ้วบ่
นั่น
ครับมื้ออื่นพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นหนุ่มสิพามาเบิ่ง เพิ่นสิ เฮ็ดวิธีใดเนาะลักษณะใดหนุ่มก็บ่รู้จักคือกันครับ
เท่คือจังไอ้งานหลวงนี่แหละ
ครับ ครับ
ตอนเท่
นี่ล่ะบ้านเฮาก็
ใส่ชุดขาวเท่คือวานละ
ครับใส่ชุดขาวเท่ล่ะ
เกิดมา เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักจักเทื่อพี่น้องเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ต้องบวช ต้องบวชขาวห่มขาวได้มาเท
อืมครับ
งานครับ
อันเทธรรมดาบ่ได้เด้
อันนี้สิ ขอศีลก่อน
อืมต้องมีพิธีเนาะพี่น้องเนาะ
ขอศีลก่อนรับศีลรับพรก่อน
ครับ
รับศีลรับพรห่มขาวหมดแล้วจังเทได้
อืม
มีเกจิ
มันสิเทง่ายๆติต้องมีพิธีรีตองกันเนาะ
มีเกจิอาจารย์มาสวดมาหยังคนละเนาะ
โอ้นั่นล่ะเนาะพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของเฮาเนาะ
อืม
นั่นครับพี่น้อง
นี่ล่ะบ้านหนองผักแว่นโอ้ยเกิดน้อยใหญ่มาห้องก็เห็นนี่แหละครับ
ครับ ว้ายเจ้าก็อายุคนแล้วเนาะ
เออห้องก็เห็นได้เทเทพระเท
ถ้าตักบาตรเทโวก็ร้อยปีก็บ่ทันมีจักเทื่ออยู่บ้านเฮาก็ได้
ขันลงหินขันหยังก็ได้เด้อ
ครับ
ขันลงหินพวกไอ้พวกตำหมากรุ่นเก่าไหมต้องเหลืองสิไหม
โอ้พวกอัน
ได้ครับ
อืม
พวกอัน
ร่วมได้ร่วม
ท้องสำริดบ่
แม่นครับ
ท้องในบ้านเฮามีเฮาก็มาใช้น้ำเพิ่นแม่นบ่ครับ
ขันลงหินเลยสิ
อ๋อจังซั่น
แม่นครับได้ได้ครับ
เออนั่นนั่น
ล่ะพี่น้อง
พวกขันลุงหินพวกไอ้ถาดทองเหลืองเก่าจังซี่
อืม
เออหาดทองเหลืองเก่า
โอ
แม่นครับเอามา
้
เอามาใส่น้ำเพลิน
รวมได้ ครับ
สิมีบ่ล่ะคือพ่อใหญ่
เอาแต่ผู้ใดมียังสินะ
จังว่านั่นล่ะซุมื้อมันสิมีบ่
คือกันกับขัน
เออบอกปูนเก่าจังซี่ได้คือกัน
คือกันกับขันบอกปูนเออตะกี้
อืม
แม่นครับ
บอกปูนเก่ามันเป็นทองแม่นบ่ล่ะ
อืมมีบ่พี่น้องคันมีก็มาเด้อ
บอกปูน เป็นขันทองจังสิก็มาใส่น้ำเพลิน
ครับ เออ
ได้ครับ
พี่
หมองนั้นเฮาหมองเฮา
สำริดทอง
ครับ
เบาง่ายเฮาที่เป็น
ขันลงหิน
ได้ได้ร่วม
มันสิเป็นเนื้อ
อื
นะเฮาได้
อาเทียมก็สิเป็น
ม
ร่วมแม่นบ่
อืม
เฮา
สำริดกับ
เออแม่น
เป็นไปได้เด้ครับ
แม่นครับผม
อ๋อพี่น้องคันมีก็มาเด้อครับเด้อ
ขอให้เป็นทอง
แม่นครับ
ครับ
ขอให้เป็นทองสำริดนะเอามาใส่น้ำเพลิน
คันคันเก็บไว้เนาะของเก่าๆโบราณเฮาคันมีก็เก็บมา
ของเก่าที่บ่ได้ใช้
ครับ เอามา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งเด้อ
ขันลงหินมื้อนี้ก็ได้ครับ
น้องมาแวนเกิดมาห้องกับพ่อนี่แหละเออพระอาจารย์พระอาจารย์กรรมพระอาจารย์อัน
อยู่แถวนี้เนาะ
อัคเดชนี่เพิ่นเป็นผู้มาอยู่นี่เพิ่น
เออ
เพิ่นพาลูกพาหลานพาญาติโยมเฮ็ดนี่แหละโอ้จะมันบุญสายบุญของเพิ่นดีครับแม่น
เออ ครับ ครับ
ของพระอาจารย์เด้อครับ นี่มันนี่หู้นึงนี่นั่นน่ะสี่หู้เห็นบ่จ้ะ หู้เป็นหู้
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ
สี่หู้มันเพิ่นสิเทท้องลง
โอ้นี่พี่น้องฐานนี่เห็นบ่เปิดเพิ่นเปิดขึ้นมาแล้วตัวนี้
แม่นั่นล่ะหนูอายห้วนๆขึ้นเป็นหู้อยู่นี่
ตัว ตัวนี้ เพิ่นมองตัวฐานเพิ่นเนาะมองสิเททองพี่น้อง
เอากระพิมพ์ดินี่แม่
พิมพ์พิมพ์พี่น้องพิมพ์นี่ พิมพ์สิ
เทลงไปแล้วมันเต็มแล้วมันบ่ มันเต็มแล้วเอารถเทมายกออกพอยกออกแล้วก็ทุบอ่ะ ทุบก็เป็นห้อง
<laughs> กำลังใหญ่ตู้พี่น้อง กำลังใหญ่ตู้มาวางใหม่ครับ ใส่คนหลายพี่น้อง เพราะว่ารถมันขับบ่ได้ครับต้องยู่เอา
นี่นี่นี่ เอาสอท่อสอท่อ สอท่อนี่แม่โอ้ยเออ นายเลย
ข้างบนมันติดติดสายลุงพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นหนังหรอกบ่เป็นหนังบ่ตาย
เอา โซเฟอร์คุ้มดีๆนะโซเฟอร์
บ่ตายบ่ตาย
โซเฟอร์คุ้มเครื่องดีๆ
บ่บ่
เอา
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกบ่จักฮอดสาย
หันหน้าเข้าทางในบ้าน
ข้างแล้ว บ่เนี่ยมันไปทางโบสถ์ทั้ง นี่ยังเลย โอ้เด้อนั่งเด้อบัง
เอา เอาขานี่ออกจักหน่อยไปไหนนี่ เออ
เอาดินทางทางหน่อยพอลงจังหน่อยเออทางกันน่ะ
เอา
เออนั่นแน่นแล้วบัด
นี่นะ
คนใช้บัง คนนี้บ่นี่
คนกลางเลย
แม่นบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ แม่นบ่ท่านเอาสังคนถึงเจ้า
มันมันหนึ่งมันต่ำอยู่ แล้วมันหนึ่ง
อีกจักยี่สิบวันได้ตั้งเลี้ยงกันเนาะ เอาเจจีอาจารย์มาหลายๆว่ะ เอา ข้ามนแล้วเรากิน
ไอ้ผมไอ้หัวมันเป็นคนบัตร
โอ้ยบังขม่วงพุ่น
ขโมยยโส
อืม เอา
พี่น้อง มาร่วม มาร่วมบูชาแผ่นทองพี่น้องร่วมบูชาแผ่นทองน้ำกันแล้วแต่ศรัทธาครับ
เพราะว่ามืออื่นจะเป็น
มืออื่นพี่น้อง
แล้ว บอกไง
แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องบูชาแผ่นทองน้ำกันมีชื่อ เป็นชื่อนามสกุลปีเดือน วันเดือนปีเกิดพี่น้อง สลักชื่อใส่แล้วก็ เรียบร้อยพี่น้องแล้วแต่ศรัทธาสิเกต
งาม
ผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญกับมาเด้อ
นะพี่น้อง มากินข้าวสวยน้ำกันพี่น้องมากินข้าวสวยมากินข้าวปุ้นน้ำกัน กินตำหุงเฮิมน้ำกันเพี่
ไอ้บ่ฮุงเฮิมบ่ฮุงเฮิมกินกับข้าวปุ้นก็ได้กันแซ่บแซ่บกินกับข้าวปุ้น
ตำหุงเฮิมใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย
ผัดเขาอเมริกัน
โอ้
อยู่นี่กำลังผัดข้าว
เอา เอาอันนี้ยินว่าพัดข้าวอเมริกันมาซองมึงจักบาทกันนะพี่น้องมันมีหยังเนี่ยเครื่อง โอ้นี่
กำลังซอยผักซอยหญ้า
พี่น้องเอ้ยเกิดมากก็บ่เคยกินข้าวผัดอเมริกันจักเที่ย
มาบ้านนี้ล่ะ
อ่า
เจ้าภาพใหญ่คุณแม่
โอ้แต่ว่าแต่ว่ามันคนไทยเหรอครับผัด ข้าวผัดอเมริกันก็ได้
คนไทยล่ะ
คนอีสานเฮานี่แหละผัด
เจ้าภาพใหญ่ได้ลุง
ครับโอ้ครับเจ้าภาพใหญ่เพิ่นจัดการเนาะ
ภาพลงมือเองได้ไง
พี่น้องกำลังเตรียม
เตาแก๊สผมไปไทย
กำลังเตรียมครับเนาะ
ไปไทยเจ้าภาพเพิ่นน้ำแนว
ครับมันกำลังเตรียมเนาะครับ ก็มี มะเขือเทศนะพี่น้องหั่นเป็นฝอยมะเขือเทศต้นหอม แล้วก็ ถั่วแครอทพี่น้องครับ แครอทหั่นผสมกันนะพี่น้อง คุณแม่เจ้าภาพเนาะเพิ่นเป็นผู้ผัดนะครับ
ไปเติมคนมากินอยู่วัดมาทำงาน
มากินกับปุ้นครับบานเนี่ยกับปุ้นแล้วนะครับ ปุ้นสามสี่ร้อยโลพี่น้องมามา
ครับครับ
กินกับปุ้นน้ำกันครับ
นี่ข้าวเมาก็มีเด้อครับนี่เห็นบ่
เมาแล้วครับนี่
เออนั่งข้าวเมาก็มี
ข้าวเมา
มาครับมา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 กินกับปุ้นน้ำกันครับมาเบิร์ดครับปุ้น สามร้อยโลพี่น้องมากินกับปุ้นกัน